หันมาสิอ่ะหันมาแล้ว เอ้ยอยู่ทางนี้อะหนูหันทางนู้นจะเห็นใครอ่ะหืม หันมาแล้วเอาตื่นมางอแงเลยอ่ะหืม นี่บ่นอะไรอ่ะ อ่ะแล้วไงต่ออ่ะอ่ะแล้วไง บ่นอ่ะบ่น เอาหลับเลย อย่าเพิ่งสิหันมาก่อนหันมาก่อน หันมาก่อน